สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ร้านไม้สวยงามคุณแหม่มที่น่ารักทุกท่านนะคะ EP นี้จะเป็น EP แบ่งปันต้นไม้อีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะคะสำหรับต้นเล็กๆค่ะ ต้นเล็กๆที่ ไม้ในสวนของเราเองนะคะ ไม้ในสวนของเราเองเอามาแบ่งปันให้กับ FC ในราคาย่อมเยาสบายกระเป๋านะคะ ราคาไม่แรงมากนะคะ ราคาไม่แรงมาก มาดูกันเลยวันนี้ให้มา ขึ้น 27 ต้นค่ะ 27 ต้น แต่ไม่รู้ว่าคลิปมันจะตัดไปก่อนหรือเปล่า <laughs> ไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวคลิปมันจะตัดก่อนนะคะ FC ขามาดูต้นแรกค่ะ ต้นแรก วันนี้มันถ่ายคลิปที่มัน แดดมันแรงแล้วนะคะ แดดมันแรงแล้วก็ สีอาจจะแบบ soft ลง drop ลงหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ก็คิดว่าน่าจะยังได้ดีอยู่ แต่ก็เดี๋ยวจะอธิบายไปก็แล้วกันนะคะ ชมภาพประกอบไปอ่ะภาพอ่ะอาจจะแบบว่าสีมัน drop ลงเยอะละ แต่ว่าเดี๋ยวจะอธิบายให้ไปก็แล้วกันนะคะ ต้นนี้ 6 นิ้วค่ะ กระถาง 6 นิ้วนะคะ กระถาง 6 นิ้วมันจะเป็นไม้ส้มนะคะ ไม้ส้ม เป็นไม้ส้ม ไม้ส้มหายากอยู่นะคะ ที่เอามาขึ้นนี้มันจะเป็นฝักเดียว ไม่ใช่ฝักเดียวกันค่ะ ไม่ใช่ฝักเดียวกัน แต่ว่ามันเป็นลูกไม้ในสวนค่ะ เป็นลูกไม้ในสวน ไม่ใช่ฝักเดียวกันนะคะ ก็จะมีความแตกต่าง กันเยอะอยู่นะคะ ต้นแรกเป็นไม้ส้มค่ะ เป็นไม้ส้ม แบบนี้นะคะ ด่างออกเป็นสีส้มนะคะ ออกเป็นสีส้ม ใบใหม่มาด่างดีด่างสวย เปิดดีค่ะ เปิดดีด่างดีด่างสวยเลยสำหรับต้นนี้นะคะ ต้นที่1 750 บาท ไม้ในกระถาง 6 นิ้วค่ะ 750 บาทนะคะ ไม้ในกระถาง 6 นิ้ว ฟอร์มได้แล้วไปเปลี่ยนเป็น 8 นิ้วได้เลย เป็นไม้ส้มค่ะต้นนี้ไม้ส้ม ต้นที่2ค่ะ ต้นที่2อันนี้จะเป็นลูกไม้ด่างค่ะ ลูกไม้ด่าง ก็ด่างมา กระปิดกระปรอยนะคะ ด่างนิดๆหน่อยๆกระปิดกระปรอย สีอาจจะได้เป็นความเป็นประมาณสัก มันชมพูไม่มากนะคะ ชมพูไม่มากสำหรับต้นนี้ โอ้แสงไม่แน่ใจว่าแสงมันจะได้หรือเปล่านะ FC ค่ะ ลองดูก่อนค่ะ ถ้าว่ามันไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยวค่อยลงคลิปหน้าไป <laughs> อันนี้ถ้ามันไม่ออกต้นที่2ค่ะ 300 บาทค่ะ ด่างนะคะ เป็นลูกไม้ด่างด่างดีอยู่นะ ด่างกระปิดกระปรอย ด่างทุกใบ ด่างทุกใบ ด่างแบบนี้ค่ะ ด่างดีอยู่ ใบล่างก็โอเคอยู่นะคะ ใบล่างมาเปิดด่างดี 300 บาทต้นที่2ค่ะ กระถาง 6 นิ้ว 300 บาทต้นที่2ต่อไปต้นที่3ต้นที่3เป็นไม้ม่วง เป็นไม้ม่วงค่ะก้านก็ม่วงดีนะคะก้านม่วงต้นนี้เป็นลูกไม้ม่วงเลยค่ะอันนี้หลังใบนะคะอันนี้หลังใบ อันนี้ข้างหน้า ดูใบยอดของเขา ใบยอดด่างมาดีมากค่ะ ใบยอดด่างมาดีมากค่ะ FC ค่ะต้นนี้ต้นที่3ค่ะ600 บาทกระถาง8นิ้วค่ะต้นที่3 600 บาทไม้ในกระถาง8นิ้วค่ะเป็นไม้ม่วงนะคะชมพูม่วงนะคะ ชมเลยจุดชมพูไปแล้วเป็นไม้ม่วงค่ะต้นนี้ไม้ม่วงก้านก็ม่วงนะคะต้นนี้600 บาทกระถางที่3ค่ะต่อไปกระถางที่4ค่ะกระถางที่4นี่สวยมากค่ะ เป็นไม้สวยมากนะคะเป็นไม้ม่วง ม่วงออกค่อนไปทางแดงได้นิดๆนะคะแดงได้นิดๆกระถาง6นิ้วค่ะกระถาง6นิ้วต้นที่4อยู่ที่ 1,300 บาทค่ะกระถาง6นิ้วต้นที่4อยู่ที่ 1,300 บาทนะคะ 0650144570 เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะ ส่งรูปเข้ามาทักทายสอบถามได้หรือไม่ก็โทรมาก็ได้ถ้าใจร้อนนะคะ ถ้าแบบว่ากลัว add ไลน์แล้วไม่ทันต้นที่5ต้นที่5เป็นบัลลังก์เจ้าสัวค่ะ บัลลังก์เจ้าสัว8นิ้วนะคะเอาไปเลี้ยงเสริมกับโชคเก้าชั้นนะคะเลี้ยงเสริมกับโชคเก้าชั้นบัลลังก์เจ้าสัวต้นนี้อยู่ที่250รวมส่งไม้ในกระถาง8นิ้วค่ะ250 บาทรวมส่งนะคะไม้ในกระถาง8นิ้วนะคะบัลลังก์เจ้าสัวค่ะเป็นไม้มงคลเลี้ยงคู่กับโชคเก้าชั้นต่อไปต้นที่6ค่ะ ต้นที่6ออกเป็น ชมพูค่ะเป็นลูกไม้สีชมพูนะคะต้นนี้ แสงมันย้อนไหมเนาะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวขออนุญาตค่ะ มุมนี้น่าจะดีกว่า มุมนี้น่าจะดีกว่าเห็นสี เดี๋ยวแหม่มค่อยไล่ต้นที่ขึ้นให้ก่อน ค่อยขึ้นให้ใหม่กันแล้วกันนะคะ ต้นที่6ค่ะ300 บาทเป็นลูกไม้ชมพูค่ะต้นที่6 300 บาทนะคะอันนี้ด่างชมพูนะคะฟอร์มดีฟอร์มสวย300 บาท6นิ้วค่ะ ต้นที่7ต้นที่7ทรงใบดีมากค่ะ ด่างชมพูด้วยนะคะเห็นไหมคะชมพูถือว่าชมพูเข้ม ด่างชมพูเข้มอยู่นะคะต้นนี้ถ้าเกิดว่า อากาศดีเย็นๆหน่อยจะได้ความเป็นชมพูเข้มต้นที่7 300 บาทรวมส่งค่ะ300 บาทรวมส่งไม้ในกระถาง6นิ้วนะคะ6นิ้วต้นที่8ค่ะต้นที่8 ต้นที่8ก็ ลูกไม้ด่างชมพูนะคะใบกว้างนะคะด่างชมพูใบกว้างต้นที่8 300 บาทรวมส่งค่ะ300 บาทรวมส่งนะคะต้นนี้ เปิดด่างมาดีค่ะ300 บาทรวมส่งต้นที่9ค่ะต้นที่9ต้นที่9โอ้ฟอร์มดีมากค่ะ ฟอร์มดีมากนะคะต้นนี้ ต้นที่9 6 นิ้วค่ะ ก็เป็นไม้ชมพูนะคะชมพู ต้นที่9 350ค่ะได้ฟอร์มนะคะต้นนี้ได้ฟอร์มใบกว้างใบกว้างนะคะทรงดีทรงสวย compact form ไปเปลี่ยนเป็น10 นิ้วได้เลยค่ะไปเปลี่ยนเป็น10 นิ้ว80ก็8 นิ้วก็มันก็จะแบบแป๊บเดียวก็ต้องเปลี่ยนอีกแล้วเปลี่ยนเป็น10 นิ้วได้เลยโตพุ่งๆไปเลยค่ะรากน่าจะเยอะแล้วล่ะ10ต้นที่9 350ค่ะเป็นลูกไม้ชมพูแบบนี้นะคะ350ต้นที่10ค่ะ ต้นที่10ก็เป็นด่างชมพูสเตียสเตียนะคะด่างชมพูสวยๆสเตียสเตียแบบนี้ค่ะ ต้นที่10 350 บาทค่ะ350 บาทรวมส่งนะคะต้นที่10ค่ะ6 นิ้วค่ะ350รวมส่ง6 นิ้วต้นที่10ค่ะ ต่อไปต้นที่11ค่ะต้นที่11 11ก็ด่างกระจายด่างสเตียนะคะด่างกระจายด่างสเตียแบบนี้ ต้นที่11ก้านได้ดำม่วงอยู่นะคะต้อง สักโตกว่านี้สีน่าจะจัดกว่านี้น่าจะขึ้นกว่านี้หมายว่าสีน่าจะขึ้นกว่านี้ตอนนี้ความด่างมันมาทุกใบอยู่ค่ะด่างแบบหลบหลบหลบด่างกระจายทุกใบอยู่แต่ว่าสีอ่ะก้านแบบนี้สีมักจะมาอยู่แล้วล่ะนะคะสีมักจะตามมาอยู่แล้วค่ะพวกที่มันกระจายกระจายแบบนี้มันก็จะเข้มขึ้นนะคะต้นที่11 350 บาทค่ะ ต่อไปต้นที่12นะคะต้นที่12 12ก็จะเป็น ไม้ม่วงนะคะไม้ม่วงดูก้านของเขาม่วงม่วงนะคะ ดีงามมากค่ะต้นนี้นะคะเป็นไม้ม่วง พวกเนี้ยขอบพวกเนี้ยมันจะม่วง สีมาแน่นอนเพราะว่า เนี่ยค่ะขอบใบมันมาแล้วค่ะขอบใบม่วงอ่ะมันมาแล้วค่ะ FC ขาสีต้องมาแน่นอนต้นนี้ ต้นที่12 450 บาทค่ะต้นที่12ค่ะ450 บาทนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ต้นที่13ทรงใบดีมากนะคะ ทรงใบดีจริงๆต้นที่13ดูค่ะ ฟอร์มสุดๆ6 นิ้วนะคะ350 6 นิ้วนะคะ 350 6 นิ้ว สีแบบนี้เลยนะคะ ต้นที่ 13 ต่อไปต้นที่ 14 ค่ะ 14 เป็นไม้สีเข้มๆ สีเข้มมากค่ะ ต้นที่ 14 อู้สีมานะ ต้นนี้ ได้นะ ต้นที่ 14 350 บาทรวมส่ง 6 นิ้วค่ะ 6 นิ้ว 350 บาทรวมส่ง ต้นที่ 15 อันนี้ก็โอเคนะ เป็นไม้ส้มนะ ต้นที่ 15 350 บาท 6 นิ้วค่ะ ต้นที่ 15 350 บาท 6 นิ้วค่ะ แล้วก็ต้นที่ 16 ค่ะ ต้นที่ 16 เป็นแดงได้นะ เป็นออกเป็นไม้แดงได้เลย แต่ว่ามันคงจะไม่จัดจ้านเต็มที่เท่าไหร่หรอก แต่ว่าตอนโตได้ อันนี้มันลูกทับทิมค่ะ ลูกทับทิมสยาม ตอนโตมันก็มีโอกาสลุ้นเยอะอยู่นะคะ ดูเด็กๆเขามาขนาดนี้แล้วนะคะ ตอนโตก็น่าจะโอเค ต้นที่ 16 400 บาทค่ะ ต้นที่ 16 400 บาทค่ะ มือใหม่หัดขับ มือใหม่หัดเลี้ยง จัดไปค่ะ ราคานี้ไม่เจ็บตัวหรอกค่ะนะคะ ราคาสบายกระเป๋าไม่เจ็บตัว อันนี้ก็ต้นที่ 17 ก็จะเป็นบัลลังก์เจ้าสัวค่ะ ต้นที่ 17 เป็นบัลลังก์เจ้าสัวค่ะ FC ค่ะ เนี่ยค่ะ บัลลังก์เจ้าสัว ต้นที่ 17 250 บาทค่ะ แล้วก็ต้นที่ 18 ค่ะ ต้นที่ 18 อันนี้ 8 นิ้วนะคะ 8 นิ้วต้นที่ 18 ด่างสเตียนะคะ ด่างสเตีย ไม่กล้าการันตีว่ามันจะแบบชมพูหรือม่วง เพราะตอนนี้มันจะเป็นชมพูอ่อนๆน้อยๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ ต้นที่ 18 250 บาทค่ะ ต้นที่ 19 จะเป็นไม้สีสนิม สีสนิมออกส้มๆ ส้มๆนะคะ พื้นใบอ่ะ พื้นใบของเขาจะเป็นสีสนิมแบบนี้นะคะ ต้นที่ 19 300 บาทค่ะ แต่ว่าเขาก็มีความด่างลายนี่ฮะ มีชมพูนะคะ FC ค่ะ 300 บาทต้นที่ 19 ต้นที่ 20 ฟอร์มดีมากเลยค่ะ ฟอร์มดีจริงๆค่ะ ต้นที่ 20 ค่ะ 350 บาทค่ะ ต้นนี้ 350 บาทค่ะ ต้นที่ 21 ค่ะ 21 21 500 บาทค่ะ ต้นนี้มีความ ต้นนี้ลูกทับทิม ลูกทับทิมสยาม ดูใบนี้มาแบบกว้างขึ้น ใบยอดนี่มา อันนี้รองยอด ใบยอดนี่ก็จะต้องสวยขึ้นสวยขึ้นแน่นอน 6 นิ้วลูกทับทิมสยาม 500 บาทเท่านั้นค่ะ 500 บาทรวมส่งนะคะ 0993170133 ต่อไปต้นที่ 22 แดง จัดว่าแดงนะคะต้นนี้ บอกได้เลยว่าต้นนี้มันแดงแต่ว่าแดงมากแดงน้อยกว่านี้ ก็ไปลุ้นเอารอแบบว่าให้มันโตฟอร์มได้เต็มที่จริงๆนะคะลูกไม้แดงค่ะต้นนี้550 บาทต้นที่22อย่าพลาดนะคะแค่ใบม่วงใบเดียว550 บาทนะคะต้นนี้อย่าพลาดต้นที่22ต่อไปต้นที่23ค่ะโอ้โห สมัยก่อนต้นนี้ลูกพลอยชมพูค่ะสมัยก่อนแบบนี้นี่คือแบบราคาแบบแรงเลยนะคะ ราคาแรงมากเลยถ้าสมัยก่อนประมาณนี้แบบนี้ดูทรงของเขา Compact Form อันนี้8นิ้วค่ะอันนี้8นิ้ว Compact Form สวยมากต้นที่23ค่ะ500 บาทค่ะต้นที่23 Compact Form สวยๆ500 บาทดูความด่างความสเตียความกระจาย สุดค่ะ ต้นที่24ค่ะ24เป็นไม้ อะไร ไม้ม่วงค่ะไม้ม่วงส้มไม้ส้ม นะคะ อนาคตก็น่าจะดีต้นนี้6นิ้ว500 บาทค่ะ6นิ้ว500 บาทค่ะ ต้นที่25ค่ะ25ค่ะชมพูค่ะ ชมพู ลูกพลอยชมพู350ต้นที่25ค่ะ350ต้นที่25ค่ะ ต้นที่26ค่ะต้นนี้ มันออก ถ้าเกิดว่า อากาศเย็นๆส่วนตรงนี้มันก็จะได้ความเป็นสีชมพูเห็นไหมแก่ไปจะเป็นแบบนี้ค่ะ FC มันจะได้ชมพูอ่อนๆชมพูน้อยๆดูตอนเล็กๆตอนเล็กๆด่างมาแบบน่ารักมาก <laughs> ด่างมาน่ารักมากพอโตมาก็มีความเป็นเผือกมีความเป็นสีชมพู ก็นะ ราคาแค่นี้ เก็บได้ค่ะเก็บได้นะคะต้นนี้300 บาทใน กระถางที่26ค่ะ300 บาทกระถางที่26ค่ะตัวนี้มันก็จะออกเป็นชมพูมันไม่ได้ว่าแบบเผือก ถ้าเกิดว่าเผือกแบบใบอ่อนใบอ่อนใบบางๆอ่ะมันจะเบิร์นใบจะไหม้แต่นี่คือเผือกออกชมพูใบแข็งแข็งปักเลยนะคะแข็งปักมันก็ไม่เบิร์นนะมันก็เลี้ยงในสแลนเลี้ยงในสแลนฝนตกมาก็แบบเต็มที่อ่ะทั้งแดดทั้งฝนทั้งอะไรเขาก็ไม่ได้ไหม้ไม่ได้เบิร์นนะคะต้นนี้300 บาทกระถางที่26ค่ะ ต้นสุดท้ายกระถางที่27ค่ะ สุดท้ายกระถางที่27ทรงดีทรงสวยด่างกระจายด่างสเตีย300 บาทต้นที่27ค่ะ300 บาทต้นที่27ค่ะต้นนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวจะ เดี๋ยวนะมันจะได้ไหมแม่ค้าจะทีละต้นให้อ่ะตรงมุมเนี้ย ต้นที่หนึ่ง750 6 นิ้ว ต้นที่สอง300 บาท6 นิ้ว ต้นที่สาม600 บาทไม้ม่วง ต้นที่สาม8 นิ้ว600 บาท ต้นที่สี่ อันนี้ top form ค่ะตัวนี้นางเอก นะคะนางเอก1,300 บาทต้นที่สี่6 นิ้วค่ะ ไม่ผิดหวัง ไม่มีเสียสักใบเลยสวยตั้งแต่ใบแรกจนใบสุดท้ายค่ะ1,300 บาทต้นที่สี่ค่ะ ต้นที่ห้าก็จะเป็น บัลลังก์เจ้าสัวค่ะ250ต้นที่หกค่ะ ต้นที่หก300 บาทค่ะ ต้นที่เจ็ด ลูกพลอยชมพูนะคะ300 บาทต้นที่เจ็ดค่ะ ต้นที่แปดนะคะ300 บาทใบกว้างสวย6 นิ้วค่ะ ต้นที่เก้านะคะ งามคักงามหลายต้นที่เก้า350ค่ะ ต้นที่10 350ค่ะ ออกชมพูนะคะ ต้นที่11ค่ะ350ค่ะ ต้นที่12ค่ะ เป็นไม้ม่วงนะคะ450ค่ะ ต้นที่13ค่ะ350ค่ะ ต้นที่14ค่ะ350ค่ะ15ค่ะ350ค่ะ สวยทุกต้นตัดสินใจยาก16ค่ะน่าเก็บ400 บาทค่ะ17 17ก็จะเป็นบัลลังก์เจ้าสัวค่ะ250ค่ะ18ลายสเตีย8 นิ้ว250 19เป็นไม้ออกเป็นสีทองทองนะคะตัวนี้ส้มส้มทองทอง300 บาทต้นที่19ต้นที่20ค่ะ350ค่ะ ทรงดีทรงสวยค่ะ ใบแข็งนะคะใบแข็ง ไม่เสียสักใบต้นนี้20 350 21 500 บาทค่ะลูกทับทิมค่ะ22ค่ะ550ค่ะเก็บได้ค่ะ550 23ค่ะ500 บาทค่ะ งามงามลูกพลอยชมพูค่ะ 24ค่ะ เป็นไม้ม่วง ม่วงส้ม500 บาทค่ะต้นที่24ค่ะ แล้วก็ต้นที่25ค่ะ350ค่ะ ต้นที่26ค่ะ300 บาทค่ะ ต้นสุดท้าย27เด้อ300 บาทค่ะ นะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ต้นใหญ่ๆสวยๆในสวนก็มีนะคะแต่เดี๋ยวค่อยลงคลิปแยกให้ก็แล้วกันนะคะเพราะว่าคลิปนี้เราก็น่าจะประมาณนี้ดูค่ะต้นใหญ่สีดีสีจัดมากค่ะเนี่ยค่ะ สวยๆสีดีต้นในสวนสวยๆ เดี๋ยวแหม่มค่อยขึ้นแยกให้ก็แล้วกันนี่ทับทิมสยาม ต้นหลัก 2,000 นะคะ 2,000 ของที่ร้าน มันเป็นต้นที่ฟอร์มสวยแล้วอ่ะ 2,000 อ่ะ ราคาไม่แรงดูอุ้ยไม่จะเว้ยนี่ 2,000 บาทแบบนี้ค่ะ นะคะมันราคาไม่แรงเดี๋ยวเราค่อยขึ้นราคา 2,000 แยกต่างหากก็แล้วกันนะคะค่อยขึ้นหลัก2,000 แยกต่างหากให้เพราะว่า ขึ้นต้นเล็กให้ก็ลูกค้าจะได้ดูแค่ต้นเล็กแล้วก็ตัดสินใจต้นเล็กไม่งั้นมันจะแบบตัดสินใจยากลูกค้าเองก็ตัดสินใจยากแล้วอยากรักพี่เสียดายน้องอะไรประมาณนี้นะคะก็จะดูต้นใหญ่ เดี๋ยวให้แหม่มมีเวลาแล้วแหม่มก็จะแบบลงคลิปให้เอามาลงคลิปต้นใหญ่สักประมาณ10ต้น ประมาณนั้นให้มันมีเวลาแพ็คเพราะว่าช่วงนี้ก็อยากจะแบบยุ่งๆหน้าร้านหน่อยหนึ่งนะคะยุ่งๆในร้านหน่อยหนึ่งทั้งร้านเสื้อแล้วก็ร้านต้นไม้แล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยก็เลยไม่ค่อยได้ลงขายต้นไม้สักเท่าไหร่คลิปนี้06 0993170133นะคะเบอร์ติดต่อร้านนะคะ add ไลน์มาได้โทรมาได้นะคะพร้อมส่งในวันลงคลิปวันนี้เราส่งได้ในวันจันทร์ค่ะก็สะดวกวันจันทร์กับวันพุธนะคะส่งของให้วันจันทร์กับวันพุธนะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ FC ขาคลิปนี้ขออนุญาตลาไปเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะนะคะ